ไปไหนน่ะ
ง้อลูกชายกินข้าว นี่
<laughs>
มา เมื่อกี้งอน
ไม่อะงอนอะไร
ไม่ให้ออกไปข้างนอก
ไม่ออกไป
งอนไม่กินข้าวเลย
อืม คนอื่นเขาได้กินข้าวกันนี่ นี่ ลูกชาย ลูกชาย ลูกชายเขางอน นุ่น จะวิ่ง ไปออกรบเมื่อกี้ พ่อมันจับไว้ งอนไม่กินข้าว หนีไปอยู่ใต้ อะไรนะ เขาเรียกอะไร คอมเพรสเซอร์แอร์นุ่น
ไปไปกินข้าวลูก
ลูกชาย นะก็ทะเลาะ นั่นนั่นโกรธจริงนะนั่น โอ้ยโกรธโอ้โกรธโกรธจัดโกรธหนักโอ้โหตายแล้วลูกกู โอ้ยลูกเอ้ย กินข้าวเถอะลูกพ่อง้อแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ย มึงจะโกรธอะไรขนาดนั้น มะขาม มะขามอย่าเวอร์ โกรธอะไรบ้าจริงจังบ้าบอ
กินข้าว
ก็เขาไม่ให้ตัวเองไปออกรบ เดี๋ยวตัวเองก็จะเป็นแผลมาอีก แค่นี้ก็ต้องโกรธ เฮ้ย โกรธซะจริงจังอะ